เรื่องความเร็วและความแรงแบรนด์นี้ไม่แพ้ใครแน่นอนครับ Suzuki Hayabusa ตัวใหม่ล่าสุด รถคันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ มากับท่อโยชิมุระของคู่กันคาร์บอนเบิกใหม่ เลขไมล์คันนี้ ห้าพันสี่ร้อย กิโลเท่านั้นกับปี สองพันยี่สิบสาม และมากับสีเทาด้านนะครับ ฟังเสียงกันก่อนอ่า เอาเรื่องมาก ห้าพันสี่ร้อย กิโลนะครับ นี่มาดูจากด้านหน้านะครับ ผมประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใส่รองเท้าไม่ได้สูงนะครับ เกือบเต็มเท้า เร้ามาก มากับสีเทาด้าน หล่อมากนะครับ เพื่อนๆ ชิวหน้าของแต่งสีดำดุเลยอ่า กันล้มหน้านะครับ Evotech Performance กันล้มเครื่อง อาร์ แอนด์ จี เบาะแต่งเลสไลน์มีโลโก้ Hayabusa แล้วก็ชื่อด้วยนะครับ ท่อโยชิมุระ Made in Japan เบิกใหม่ สวยๆ กริบกริบมาดูฝั่งนี้กันหน่อย ท่อเนียนๆนะครับ มีกาบท่อคาร์บอนให้ ยางหน้าหลัง Bridgestone มีตีนเป็ดด้วย นี่ ครบครบจบจบใครอยากได้รถหล่อแรงเร็ว Hayabusa จัดไปนะครับ มาฟังกัน คันนี้นะครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใหม่กริบแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับ โทรหาแชมป์ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ